จับเรียกจับเรียกมาใส่สมัยเลย
โอ้พี่น้องครับเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเพิ่นว่าติดตั้งแต่จอมหอดเผาครับ <laughs> โอ้ มาแล้วครับเอ้ยเบิ่งทีละเบิ่งทีละปลาข้าจอม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันเถือมันที่บ่เขา มันที่บ่เขาเขาไปพึ่ง
โอ้ถือคักถือเนี่ยครับพี่น้อง <laughs> เออเบิ่งตัวนี้มันค่าจอมครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย โอ้ยมาถึงคักถึงเนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอาโอ้ย โอ้ยเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนี่ยเอ้ย <laughs> โอ้ยเอาเอา เออเออ พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เอ้ยเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนี่ยบาทเดียวร้อยโลครับพี่น้อง โอ้ย
ขึ้นร้อยแล้วพี่เถือ
เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนี่ย
เออออกได้ผุนฟ้า
บาทเดียวร้อยโลครับ
นี่นี่เลย
<laughs> โอ้
งานตัวสองโตอยู่ตีนมึงนั่นออกไปเลย
โอ้ แหตกโศกได้เนาะคือมามาเนี่ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องมื้อนี้สิปลดแล้วบ่แล้วครับนี่
เลี้ยวครับเลี้ยวต้องเลี้ยวละ ครับผม
เอ
เดี๋ยวสิบ่ทัน้เขาอีกแล้วเนาะ
ย นะครับ แหเอ็นสารมื่นมาเลยครับนี่
แม่ครับแม่สารครับ
อืม
หอบแหตัวนี้ขึ้นรถแล้วค่ะเราแหไหมเลย
ตกโศกได้ครับขึ้นมาเนี่ยครับ เออสงสัยจะเป็นโศกสิบครับ บ่โศกสิบกับโศกห้าละ
โอ้ย
โอ้ย
เออเอา
เออเห็นนี่ละ
เอาพี่น้องครับนี่คือผลงานบ่อ หกแสนหกหมื่นบาทครับพี่น้องถือคนละ สี่หมื่นสี่พัน บาทเอา ในน้ำก็ยังมีปลาเรือลายครับพี่น้องเบิ่งครับแต่ละบาทถือกันประมาณนี้แหละครับ คุ้มบ่คุ้มเบิ่งเอา
มีบาทเดียวดิ
เอ้ยบาทเดียวได้เป็นร้อยครับ ร้อยโลครับร้อยโลร้อยตัวพุ่นละ
เขาก่อน
เฮ็ดคักเฮ็ดแน่
ถ้ามันไปจุ่มไว้มันบ่เข้าเขาเลย
อืม
มันก็สิรูดรูดรูดตุ้มเขา
เพราะมันเต็มหลายเต็มแห้งเต็มเผา
แม่นครับ
เออมันหล่นเผาอ่ะ
มันหล่นมันก็ต้องเก็บมันไว้
ครับอืม แต่ก็ ถือถือซ้ำนี่เนาะพอดีคันหลายกว่านี้ก็บ่ไหวเนาะมันหนัก แก้ขึ้นยากลำบาก
นี่ก็หนัก
ตั้งนี่ก็หนัก
เออ
จักสิปลดตัวใดก่อนนี่
ทีมงานใดนี่ครับ
อันทีมงานเสี่ยตันครับ
โอ้ทีมงานเสี่ยตันเลยครับ
เหมาหนองอย่างละ
ครับผม เซียนแหยโสธรแม่นบ่ครับ สุดยอดสุดยอดที่ลีเลย <laughs> อ่า
อยู่ในเผาอยู่ในพึงไปกลับ
เอา
ไปลัดนี่มัน
พี่น้องเบิ่ง เบิ่งมหากรรมปลดปลาบัดนี้ <laughs> จับเวลาครับจับเวลา ขอเวลาเจ้าหน้าที่นี่ครับ <laughs>
ชั่วโมง
เครื่องชั่วโมง เออ เสียบอยเสียบอย เสียบอย ดูทางนี้ดูทางนี้ ดูทางนี้
โหด
คุณครับตั้งบนกูหูดูโอครับผม เสียบอยกับเสียอินซีจวดครับ เอา ทั้งบุญกับปดกันครับสนั่นมันไหวให้กันครับ เอ้ยพี่น้องมาเบิ่งเอาครับผม ทีมงานเสี่ยตันรถเกี่ยวจัดให้ครับ ตึกแค่นัดประวัติศาสตร์ เนี่ย จารึกไว้ครับพี่น้อง
นี่ก็ร้อยมาแล้วก็มี
มันอังหลาย ลอยออกจากแหเองเลย
โอ้มองหันว่านมองไหนครับ โอ้คุณครับพี่น้องบ้านมองกลางหนองครับ
ครับ บ่แม่นสิได้เร็วอยู่บ่พี่จือ
มันก็เขาแล้วค่านี่เปิดเป็นผงมันก็ได้อยู่ด้วย
<laughs> เออ
เปิดเป็นผงป่า
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งทักษะการปลดปลาครับ
เข้าถุงคือได้
มืออาชีพครับผม คันปลดบ่เป็นนี่บ่แล้วง่ายครับ นี่หมู่เพิ่น
เสียนแล้ว
ชำนาญแหละครับชำนาญ มาปลดดูแล้วครับลงดู น้องน้องแห่งนี้บ่แม่นสิมาแทบทุกหนองเลยบ่ครับนี่
แม่นครับแทบมองแล้ว
แม่นบ่เอ อ
บ่บ่สูงปานใดเอามาใส่อีกตัวเอามาใส่อีก
นะครับ
มองเลย
บัตรแพงก็จริงครับพี่น้องตั้งแต่มาบ่เคยลำดาบบ่เคยบวชแม่นบ่
แม่นครับ
คุ้มตลอดครับผมเป็นกำไรตลอด
ผ่านตลอด
ครับ พ่อบ่อแห่งนี้เพิ่นเลี้ยงจริงปล่อยจริงครับพี่น้อง สุดยอดนะปลานี่มีเห็นเลยครับโอ้ยเบิ่งเนี่ยน้ำยังเดือดบ่เซาอยู่ขนาดลงไปแล้วว่าแม่น ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับ เอาขึ้นพุ่นละเป็นอันนี้ล่ะเครื่องตันล่ะ
กูละตันเหรอมั้ง
เออ
ถ้าเฉลี่ยหกร้อยถึงเจ็ดร้อยโล นี่คือค่าบัตร
เออ เอานี่ครับ
หลังจากนั้นคือกำไร
เสียต่ำมาแล้วครับผม ทุนอยู่เท่าไหร่สี่หมื่นสี่นี่ทุนอยู่ปลายอยู่จักโลจักตัน
แค่ หกโลถึงเอยหกร้อยโลถึงเจ็ดร้อยโลได้
นี่คือทุนบ่ แม่นบ่คิดดีแล้วบ่
อืม อืมคิดว่าเจ็ดสิบ
โลเท่าไหร่ อืมเอา เสียต่ำแล้วครับเบิ่งครับบาทนี้ครับเอ้ย อ๋อครับอินซีจวดออกจากฝั่งแล้วครับ <laughs> เสียบอยดัน มือนี้พิเศษครับพี่น้องครับ หนึ่งแพ้ต่อสองคน
เฮ็ดบาปผู้เฒ่าแต่ ของแท้
<laughs> ของแท้ของแท้
ของแท้ไอ้ บ่รู้ตัว ไม่ได้สูบ
ก็ได้สูบฮอดยาตับเลย
บ่ได้สูบฮอดยา
คักกว่าดำหน้าหมดละ กลมมาเศร้าอยู่ <laughs> เอาอินซีจวดแล้วครับทั้งหมด เอ้ย <laughs> ตั้งเล่นเล่นยังกัน
โอ้พี่น้องผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วทั้งนี้บ่ไปใส่มาใส่เลยครับ
ที่รี่เลยครับ
<laughs>
ที่รีเลย
คือบาทเดียวกัน
เอ้ยสี่ร้อยเตือน
พอถือมวยซุ่มครับพอถือ
อืม
คือไม่คุ้ม
มวยซุ่มว่ามัน
โอ้ย ไหนละมองออกมันนะ
<laughs>
มันเสียตับสิ
บ่เอา ไปเบิ่งครับเบิ่งผลงานเสี่ยตั้ม
ต้องไปกับไม่ที่
เป็นไงครับเสี่ยตั้มครับเตรียมพ่อยาวะ
ที่ผ่านหลายเที่ยว
เอาได้รุ่นครับพี่น้อง
ต้องไปไงอย่าง
เอ้ย เอาเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาเอ้ย จังบ่จังเบิ่งเอาครับ เอาทั้งบุญอินทรีจวดครับ ห่าวขึ้นแล้วครับ
ออกแล้วไอ้เอ๊ะตัวนี้ออกแล้ว
อ่านี่ครับเป็นผลงานของทีมงาน อินซีจวดครับ เซียนบอย ชัยภูมิครับ เอา มาเบิ่งครับพี่น้องครับอันนี้ ห่าวเข้ามาตุ่มเข้ามาแล้วครับ อุ้ยปลานิ่น อ๋อตีตัวพี่น้อง ปลานิ่นตัวละสองโลสามโลครับ เอามาแล้วครับมาแล้ว เป็นจังไดครับจังบ่
มันไม่ให้เข้าแป๊บนึงแป๊บนึง มันไม่ให้เข้า
นี่ก็ไปแห่ปุ่นน่ะมันจะบอกไง นี่แน่เลย
จังหวะนี้แหละ
<laughs> จังหวะนี้แหละ เอาพี่น้องเบิ่ง จับตาแนมครับเอ้ย จังบ่จังมึงเอาครับพี่น้องเต็มเผาอายะครับ <laughs> โอ้ แต่ละบาทครับ
มาทานครับ
สุดยอดครับสุดยอด <laughs>
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
พี่บอยผลักผมอ่ะ
<laughs>
เดินป่าขาอ่อนหมดแล้วเนี่ย
บอลมาบอล
<laughs> อืม
จักมันเข้าแบบใดเนาะอันนี้ก็ได้
<laughs> ใหญ่เสียบอยไม่เห็ดเด้ มันดึงเลย
ไปเรื่องปลาตัวนี้ ขอโทษอะไรครับ ที่กติกาด้วยครับผมเจ้าของเองขอโทษอะไรครับผมไม่เห็น มันอยู่ทั้งมันอยู่ทั้งจอมกันเลยไม่เห็น
<laughs> โอ้ทางนี้ก็พอทางนี้ครับ โอ้ยสะออนดิ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด
ผีบาตัวนั้นครับเฮ็ดได้บัด
<laughs> เฮ้ยเสียต่ำก็บอกคือ
แล้วน้องนี่ได้ไปเอายายุ่งบนอยู่นั่น
เป็นยังไงครับพ่อใหญ่
ป้ายไปเอายาแล้วต่ำเลย
<laughs>
ตัวปลานิ่มกับปลานิ่มหน่อยครับ